คนส่งข่าว
สำหรับคู่จิ้นสุดฮอต นุ๊กธนดล และป๊ายปายโอริโอ ที่ล่าสุดนุ๊กได้ส่ง เอ็ม วี เพลงลูกทุ่งใหม่เพลง ฉัตรนภา ซึ่งเป็นชื่อจริงของป๊ายปายนั่นเอง โดยเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ นุ๊กธนดลได้ปล่อย เอ็ม วี ดังกล่าว ซึ่งเป็นวันเกิดของป๊ายปายอีกด้วย ก็ทำเอาแฟนๆฟินกันอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับยอดวิวตอนนี้ที่พุ่งไปเกือบล้านวิว หลังจากลงเพียงไม่กี่วันค่ะ เรียกว่ามาแรงแซงทุกเพลงกันเลยทีเดียว และสำหรับ เอ็ม วี นี้ทำเอาแฟนๆนั่งตัวเกร็ง เพราะฟินไม่ไหวจริงๆ เมื่อนุ๊กธนดลได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรักออกมาได้เป็นอย่างดีทีเดียว แฟนๆก็ต่างออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า เพลงนี้น่าจะเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง ที่ดีที่สุดกับวันเกิดของป๊ายปายในปีนี้ ซึ่งป๊ายปายเองก็ได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือรถยนต์คันบิ๊กเบิ้มที่ป๊ายปายเพิ่งไปถอยมาในวันเกิดเช่นกัน และป๊ายปายก็ออกมาโพสต์ว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ ป๊ายปายโอริโอ ขอบคุณแม่ที่คอยผลักดันลูกคนนี้ แม่คือผู้ที่ให้โอกาสเสมอมา ขอบคุณพี่สิงห์ พี่ออนที่ให้โอกาสในการเดินทางในเส้นทางศิลปิน ขอบคุณเพื่อนชาวครอบครัวสิงห์มิวสิกที่คอยส่งเสริมให้กำลังใจเสมอมาในการก้าวเดินในเส้นทางนี้ ขอบคุณเพื่อนบุญ นุ๊กธนดลที่เดินทางร่วมกันเสมอมา เป็นคุณครูคนแรกที่คอยสอนการร้องเพลง เป็นคนที่ให้ความมั่นใจเสมอมา ขอบคุณที่ครอบครัวบ้านสิงห์ที่ให้โอกาสไป ตั้งแต่เวทีแรกร้องเพลงเพี้ยน พี่ๆทุกคนก็ยังให้โอกาสและรับฟัง เป็นเกราะป้องกันที่อบอุ่นที่สุด ไม่ให้ใครมาทำร้ายได้ ปายรักทุกคนครับ ขอบคุณที่ผู้จัดงานทุกๆคนที่ให้โอกาสได้ก้าวขึ้นเวที และได้มอบความสุขกับพี่ๆ เป็นวันเกิดที่อยากขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันวันนี้ ดีใจและยินดีที่ได้รู้จักทุกคน เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของปาย และเป็นการเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างก็ถือได้ว่าวันเกิดปีนี้นะคะ คงจะทำให้ป๊ายปายได้ประทับใจ แล้วก็มีความสุขกับของขวัญสุดพิเศษที่ได้รับในปีนี้อย่างมากมายเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ